สภายุโรปครับได้โหวตผ่านมติร่างกฎหมายแบนการขายรถที่ใช้น้ำมันในปี สองพันสามสิบห้า นี้ โอ้โห คุณผู้ชมอ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสามสิบห้า เป็นต้นไป ในแถบประชาคมยุโรปเนี่ยจะไม่มีรถคันไหนเลยที่ใช้น้ำมันนะครับจะห้ามจำหน่ายเลย แม้กระทั่งรถไฮบริดก็ไม่เว้นโอ้โหสุดยอดมากนะครับ นี่คือรายละเอียดของร่างกฎหมายนี้นะครับล่าสุดคือฝ่ายนิติบัญญัติของรัฐสภายุโรปนะครับหรือ European Parliament นะครับได้โหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติด้วยคะแนน สามร้อยสามสิบเก้า ต่อ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงเรียกว่าชนะกันแบบท่วมท้นเลยทีเดียวให้แบนการจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันตั้งแต่ปี สองพันสามสิบห้า เป็นต้นไป ร่างกฎหมายนี้นะครับมีเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากรถยนต์นะครับให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีก๊าซมลพิษออกจากรถยนต์เลยในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศ แปลว่ารถที่มีเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลไฮบริด จะต้องหยุดขายทั้งหมด งานนี้มีคนต้านเหมือนกันนะจากคะแนนโหวตสามสามเก้ากับสองสี่เก้านี้นะครับมีพรรคประชาชนยุโรปครับหรือว่า European People Party นะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาก็บอกว่าโอ้โหเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันต้องอนุรักษ์ไว้สิอยู่ดีๆจะมาตัดตอนให้มันสาบสูญไปเลยแล้วคนขับรถ เก้าสิบ อย่างคุณสมรเนี่ยจะไปยุโรปคุณสมรไปไม่ถึงยุโรปหรอกแหมก็ขี้โม้เกินไป <laughs> นะฮะ เขาก็เลยขอฮะบอกว่าขอให้พิจารณาว่ายกเว้นรถไฮบริดไว้สักนิดหนึ่งได้ไหมอ่าเผื่อบางทีรถไฟฟ้า อี วี เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการทำงานในทุกๆด้านนะฮะอย่าลืมว่าเขาแบนนี่คือทุกๆเรื่องเลยนะรถบรรทุกรถเล็กรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์อะไรไปหมดเลยนะทั้งคณะเลยแล้วเป็น อี วี กันล้วนๆเลยโอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะมันคือเปลี่ยนโลกเลยอะนะครับ เขาก็ขอให้ยกเว้นรถไฮบริดให้ขายต่อได้ ไม่ครับสภานิติบัญญัติบอกว่าไม่ครับไม่ผ่านนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือพรรค Green Energy <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า สองพันสามสิบห้า เนี่ยช้าไป ขอโหวตให้โหวตกันใหม่แล้วปรับพระราชบัญญัติออกกฎหมายให้เร็วขึ้นได้ไหมเป็น สองพันสามสิบ ได้ไหม ทางสภานิติบัญญัติบอกว่า สองพันสามสิบ ก็เร็วไปมันโหดเกินไปการเปลี่ยนมันควรค่อยๆเปลี่ยนและให้เวลาในการเปลี่ยนนะครับนับจากวันนี้ไปจนถึง สองพันสามสิบห้า ก็ใช้เวลาอีก สิบสาม ปี สิบสาม ปีเปลี่ยนเป็นรถ อี วี ทั้งยุโรปผมว่ากำลังดีนะครับถึงแม้ว่ายุโรปเขาจะเริ่มไปก่อนแล้วนะครับ Facility ตอนนี้ในบ้านในบ้านเขาเทียบกับบ้านเราเนี่ย ผมว่าทางทางนู้นดีกว่าเยอะแท่นชงแท่นชาร์จระบบอะไรเนี่ยมีดีกว่าเยอะนะฮะ ของเขายังต้องใช้เวลาสิบสามปีเลยประเทศไทยนี้น่าจะใช้เวลานานกว่านั้นนะฮะ ก็เลยไม่ผ่านครับจะขอเลื่อนเร็วขึ้นเป็นปี สองพันสามสิบ ไม่ผ่านนะฮะ ซึ่งทุกวันนี้นะครับอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในรถยนต์ในยานพาหนะทุกชนิดนะครับที่อยู่ในยุโรปเนี่ย มันจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดเขามีมาตรฐาน ยูโร โฟร์ ยูโร ไฟว์ นะใส่ catalytic converter ทำให้ทุกคนแบบไอเสียออกมาสะอาดมากแล้วมันก็ยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากรถยนต์เหล่านี้นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ ฝ่าย ด้านสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็ออกมาดีใจโพสต์โซเชียลกันใหญ่เลยนะครับว่าเราทำสำเร็จแล้วนะฮะเราจะเป็น Zero Emission หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า นี่นะครับโอ้โหโลกโลกกำลังหมุนไปเรื่อยๆนะยุคของ อี วี เนี่ยเข้ามาถึงเร็วกว่าที่คิดนะฮะ สิ่งสำคัญของการเปลี่ยนไปใช้รถ อี วี แบบทั้งทวีปแบบนี้นะครับคือเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับมีหลายคนตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้นะครับว่าแล้ว ยุโรปทั้งยุโรปเนี่ยทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศเนี่ยจะผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอกับยานพาหนะทุกคันในประเทศเขาได้ยังไงอ่าหลายคนอาจจะพูดว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงคือ Zero Emission ถูกครับคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ปล่อยมลพิษออกมาเลยแต่การผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันยังต้องใช้พวก เชื้อเพลิงหรืออะไรในการผลิตไฟฟ้าแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยังปล่อยสารพิษออกมาจากการผลิตไฟฟ้าอยู่ดีใช่ไหมครับ เขาบอกไม่งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพลังงานสะอาดให้หมดเลยอ่าพลังงานสะอาดมีอะไรบ้างพลังงานลมนะพลังงานแสงอาทิตย์อ่าทุกคนบอกว่าตอนนี้โลกกำลังเจริญเติบโตเลยนะเรื่องของโซลาร์เซลล์ทุกคนลืมคิดไปครับว่า เมื่อถึงวันหนึ่งในอีกสักประมาณสิบปีข้างหน้า แผงโซลาร์เซลล์ที่กำลังบูมบูมทุกวันนี้เนี่ยมันจะหมดอายุแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ อีกสิบปีข้างหน้าโลกของเราเนี่ยกำลังจะต้องเผชิญกับปริมาณขยะจากแผงโซลาร์เซลล์ที่มีจำนวนมหาศาลนะครับเราจะจัดการกับขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้อย่างไร นะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดมันยังมาไม่ถึงวันนี้แต่ต้องคิด พลังงานลมสะอาดไหมสะอาดดีนะไปตั้งกังหันอยู่ริมทะเลแล้วก็หมุนหมุนแต่คนที่ไม่เคยไปตรงกังหันนั้นไม่รู้มีคนพูดอยู่ในโพสต์นี้เหมือนกันนะครับในบอกนันเขาพูดว่าตุนต้องไปดูครับ แถวๆนั้นเนี่ยถ้ามีกังหันลมตั้งอยู่นะครับมีคนอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้การใช้ กังหันลมแล้วไปหมุนเนี่ยใช้แรงลมหมุนเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงดังมากๆแถวนั้นเนี่ยแม้แต่สิงสาราสัตว์นะครับผู้คนไม่ต้องอยู่เลยสิงสาราสัตว์ยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับเสียงมันดังมากสุดท้ายคนที่คุยกันเขาเลยบอกว่างั้นไปพลังงานนิวเคลียร์เลย พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมีประสิทธิผลที่สุดในการผลิตไฟฟ้า แต่ขยะที่ได้จากมันและอันตรายจากรังสีของนิวเคลียร์อันตรายที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ง่ายครับการที่จะทำให้ไฟฟ้าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งโลกทำให้รถทุกคันในโลกนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคของเราไปอีกหลายสิบปี ผมอ่านข่าวนี้เสร็จผมขออนุญาตไปซื้อถังสองร้อยลิตรกักตุนน้ำมันไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีน้ำมันเติมคุณสมร <laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชม
ล้ำหน้าโชว์